ครับ
ครับสวัสดีครับเก็บพระสมเด็จตามตำรานะครับวันนี้ผมอยู่กับท่านอัยการวันชัยจันทรสิทธิผลนะครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ พระสมเด็จได้มานานหรือยังครับ
มานานพอสมควรแล้วครับแต่ทีนี้ก็เลยอยากจะรบกวนอาจารย์ให้ดู สักนิดหนึ่งครับผม
ครับ ใช่ครับก็ต้องบอกว่าองค์นี้นะครับ ลักษณะนะครับเป็น พระสมเด็จนะครับพิมพ์ที่หนึ่งนะครับของเตรียมประวายนะครับ โดยลักษณะเนี่ยใบหน้านะครับจะเป็น ผลมะตูมนะครับทีนี้ ลักษณะพิเศษอีก อย่างหนึ่งนะครับก็คือว่า องค์นี้นะมีลักษณะจริงๆแล้วมีหูซ้ายข้างเดียวนะแต่ว่าเลือนลางมากตรงนี้นะครับ เป็นลักษณะลงมานะครับคราวนี้ นอกจากพระที่มีหูซ้ายข้างเดียวเนี่ยก็คือ เดิมเนี่ยนะครับพระแก้วมรกตเนี่ยเรามาจากหลวงพระบาง เราจะมีพระพี่น้องกันนะครับเป็นพระแก้วขาวใสนะครับอยู่ที่หลวงพระบางเหมือนกัน แล้วก็ถูกถูกอัญเชิญมาในสมัยรัชกาลที่สองนะครับซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยตั้งแต่อาณาจักรพุกามเป็นใหญ่เนี่ยพระองค์นี้เนี่ยสวยสวยมากนะครับมีการเคลื่อนย้ายขนย้ายกันเนี่ยทำให้หูขวาเนี่ยบิ่น นะครับลักษณะหูขวาเนี่ยจะลงมานิดนึงแล้วก็บิ่นไป จะไม่เห็นติ่งหูเพราะฉะนั้นเนี่ย พระองค์นี้มาได้ รับการบูรณะฐานเป็นทองคำอีกทีนึงในสมัยรัชกาลที่สี่ นะครับซึ่งพระสมเด็จพระจารย์โตจริงๆเนี่ยก็สร้างหลักๆในสมัยรัชกาลที่สี่และห้าตอนต้น ฉะนั้นเนี่ยก็จะมีหลายองค์นะที่เราจะพบว่ามีลักษณะของหูซ้ายข้างเดียวนะครับซึ่งไม่ได้ไม่ได้เกิดจากแม่พิมพ์หูขวาอุดตันนะครับแต่เป็นการแกะที่มีความตั้งใจเลยนะครับ ทีนี้ ลักษณะของการดูนะครับในลักษณะของพิมพ์ ที่หนึ่งของเกรียมประวายนะครับ ลักษณะพระเนี่ยจริงๆจะเป็นลักษณะศิลปะรัตนโกสินทร์แล้วนะครับ ใบหน้าเนี่ยนะครับลักษณะผลมะตูมนะครับแล้วก็ ลักษณะของอก พระนะครับ จะเป็นลักษณะอกผายแต่ว่าเกือบที่จะเป็นอกกระบอกนะครับ ถ้าเป็นสุโขทัยเนี่ยก็จะอกเนี่ยจะผายเยอะนะครับแล้วก็เอวเนี่ยผายด้วยนะครับ การนั้นก็ให้ดูพิมพ์จากพุทธชินราชเป็นหลักนะครับ อันนี้ จุดที่อีกจุดหนึ่งที่เป็นตัวบอกนะครับก็คือชายจีวรนะครับ <coughs> ลักษณะชายจีวรนะครับจะเป็นลักษณะ ที่ เรียกว่าพระพิมพ์ใหญ่นะครับก็คือจะมีข้อต่อนะครับระหว่าง หัวเข่าซ้ายเนี่ยถ้าเป็นหนังสือเตรียมบาวายจะเขียนว่า จะมีลักษณะเขื่องคือใหญ่นะครับกว่า ด้านขวานะครับนี่ก็เป็นเชื่อมต่อนะครับ แล้วก็ ลักษณะสำคัญเลยเนี่ยของพระ ที่เป็นยุคสมเด็จพุทธจารย์โตแล้วก็คือว่า จะเห็นแข้งสันนะครับชัดเจนแข้งสันก็คือแข้งเท้าซ้ายนะครับจะขึ้นมาเป็นสันนี้นะครับ บางองค์ที่ชัดมากเนี่ยเราจะเห็นถึงเป็นข้อเท้าเลย นะครับ นี่ก็จะเห็นลักษณะแข้งสันนะครับแล้วก็ แข้ง ฐานสิงห์นะครับ ฐานเขียงเช่นเดียวครับฐานล่างสุดเนี่ย ด้านซ้ายองค์พระนั้นจะเป็นลักษณะศอกตรงนะครับนี่เหมือนกันหมดนะครับ แล้วก็ด้านขวานะครับก็ จะมีลักษณะตัดทะแยงมุมเล็กน้อยนะครับ นะครับแล้วก็ อย่างนี้นะครับ <coughs> พระองค์นี้นะครับเนื้อเนี่ยวันณะไปออกทางสีขาวนะครับ นี้พระวันณะขาวเนี่ยประกอบด้วยอะไรได้บ้างนะครับ วันณะขาวนี่ก็จะประกอบด้วยเช่นปูนเปลือกหอยนะครับซึ่งเราได้มีการคุยไปหลายคลิปแล้วว่า ยุคที่เป็นปูนเปลือกหอยนำมาใช้เนี่ยก็คือหลังสองสี่ศูนย์เจ็ดเป็นต้นไป ตั้งแต่เป็นสมเด็จพุทธจารย์โตแล้วเนื่องจากว่า หลวงพ่อจารย์เจรนัยเนี่ยได้นำน้ำมันตังอิ๋วเข้ามาแก้ปัญหานะครับทำให้ปูนปกติเราไปดูได้ครับปูนเนี่ย จะไม่เกาะตัว
อืม
จะต้องมีการหล่อจะแตกอันนี้เป็นลักษณะของการปั้น นะเป็นลักษณะปูนปั้นแล้วกดแม่พิมพ์นะครับซึ่งมี เนื้อสีขาวเนี่ยก็จะมีส่วนผสมของกลุ่มที่เรียกว่าดินเกาหลี ดินเกาหลีนี่ก็มาจากจีนนะครับมาจาก เขาเรียกเขาเกาหลิงนะครับก็จะมีมาซึ่งดินชนิดนี้เนี่ยเป็นดินที่ใช้ปั้นกระเบื้อง เวลาเราเห็นถ้วยชามที่เรียกว่ากังไสเนี่ยนะครับมาจากมณฑล กวางไส เรียกเป็นจีนกลางเรียกว่ามณฑลเจียงซีอย่างเงี้ยนะครับมานะไทยก็เรียกจากชื่อมณฑลนั่นแหละนะครับ ซึ่งกลุ่มนั้นเนี่ยจริงๆลักษณะการทำกระเบื้องเนี่ยมีการนำน้ำมันตังอิ้วเข้ามาผสมแล้วในยุคนั้นนะครับซึ่งความรู้ตรงนี้เนี่ยก็เป็นหนึ่งในการเอามาทำพระสมเด็จคราวนี้เวลาเราดูมวลสารเนี่ยถ้า ดูแล้วขาวอย่างเงี้ยนะครับข้างนอกเนี่ยแห้งเนี่ยแปลว่าองค์พระเนี่ยนะครับมีลักษณะของดินที่นำมาผสมด้วย นอกจากดินที่เป็น ดินเกาหลีแล้วเนี่ยก็จะมีกลุ่มที่เป็นดินสอหรือผงวิเศษ เพราะฉะนั้นพระเนื้อนี้เนี่ยเวลาเราดูผงวิเศษซึ่งเป็นสีขาวเนี่ย เราอาจจะเห็นได้ไม่ชัดมากนะครับ นี่เป็นโดยที่เนื้อเลยนะครับทีนี้ เวลาเราดูนะครับลักษณะของความหนึบนุ่มเนี่ยนะครับ องค์นี้เนี่ยเราจะเป็นลักษณะหนึกแกร่งเนื้อขาวเนี่ย ความหนึกหมายความว่า เวลาเราซูมเข้ามาเยอะๆเนี่ยเราจะเจอ ลักษณะของการจับตัวกันเป็นก้อน นะครับก้อนนี่ก็อาจจะเหมือนปุยเมฆแล้วแต่นะครับ เนี่ยเขาเรียกว่าความหนึกซึ่งเวลาซูมเข้าไปลึกๆนะครับ ไม่ว่าพระจะเนื้อแห้งแค่ไหนนะครับ เราก็จะเห็นลักษณะเนี่ยเหมือนลักษณะเหมือนพวกพื้นหินอ่อนนะครับ เนื้อเนี่ยจะไม่แตก แต่จะมีแยกเนี่ยเป็นไปได้นะครับแล้วจะเห็นกลุ่มที่รวมกันเป็นก้อน สิ่งที่เราเห็นวาวๆเนี่ยเป็นลักษณะของแคลไซต์ที่มาจากน้ำปูนนะครับ น้ำปูนเวลาพระแห้งเนี่ยเขาจะขับมาที่ผิว เมื่อเจอความร้อน ซึ่งพระสมเด็จเนี่ยนะครับมีอยู่บางบันทึกบอกว่ามีการอบมาก่อน ซึ่งการอบนี่ก็คือไม่ได้หมายถึงว่าเป็นตู้อบอะไรแบบสมัยใหม่แบบนี้นะครับก็อบความร้อนเพื่อให้อยู่ตัวแล้วไม่ไม่ไม่หด ถ้า เราไปศึกษาเครื่องชามเบญจรงค์ครับไปดูได้เลยว่าก่อนจะเขียนลายครับเวลาปั้นมาเสร็จเนี่ยจะต้องนำไปอบก่อน อบครั้งแรกเนี่ยความร้อนจะไม่สูง เพราะว่าไม่ต้องการให้เป็นกระเบื้อง อบแล้วมาเขียนลายอบครั้งที่สองเนี่ยเคลือบน้ำยาไปแล้วเนี่ยความร้อนจะสูงระดับหลัก เจ็ดแปดร้อยพันองศาขึ้นนะครับ ฉะนั้นเนี่ยพระสมเด็จเช่นเดียวนะครับมาใหม่ๆอาจจะมีการอบเพื่อไม่ให้เนื้อหดนะครับ ซึ่งไม่ถึงขั้นที่จะเป็นกระเบื้องตรงนี้ เราจะเรียกว่าเนี่ยนะความ หนึกแกร่ง หนึกนุ่มเนี่ยจะไปกลุ่มที่เป็นผงมวลสารหนึกแกร่งเนี่ยเนื้อจะขาวเนี่ยหนึกก็เป็นก้อนๆเนี่ยหนึก นะครับอันนี้ผมใช้ภาษาโบราณนะครับเขาเรียกว่าหนึก อันนี้มวลสารสำคัญครับ องค์นี้เนี่ยถือว่าเป็นเนื้อละเอียดนั้นมวลสารเนี่ยเราอาจจะดูได้ยากนะครับ นี่คือ พระกำแพงซุ้มกอแต่ว่าซ่อนอยู่ในเนื้อ เนื้อที่เห็นไม่เท่ากันเนี่ยคือเขาขับคาบ ปูนขึ้นมาเป็นกลุ่มแคลไซต์เนี่ยก็เลยทำให้มีไม่เท่ากันเนี่ยเรียบบางไม่เท่ากันนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราก็เจอพระกำแพงซุ้มกออีกเหมือนกัน คือยังไงเนี่ยในพระสมเด็จจะต้องเจอครับมากหรือน้อยแค่นั้นเองนะครับ อันนี้เราก็เจอเนี่ยนี่พระกำแพงนะครับของท่านอัยการนะฮะ ส่วนตรงนี้ ก็จะเป็นกลุ่มเนื้อที่ไม่เท่ากันเห็นไหมฮะเนี่ยคือความหนึกที่เราเห็นเนี่ยธรรมชาติเป็นก้อนๆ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 ในพระใหม่เนี่ยเราไม่เจอ คือออกมาก็เนื้อเรียบเลยนะครับและเนี่ย อันนี้เรียกว่าให้เห็นถึงธรรมชาตินะครับ ถามว่ามากน้อยเนี่ยไม่ได้ขึ้นอยู่กับอายุนะครับขึ้นอยู่กับส่วนผสมมวลสารแล้ว เขาเรียกว่าการเก็บด้วยนะครับ ฉะนั้นผ้าเนื้อขาวเนี่ยผงวิเศษที่เรียกว่า อ่าอิทธิเจนะครับ อันนี้ ตีที่สิงเหมหาเสน่ห์นะครับ อิทธิเจเมตตามหานิยมนะครับ ส่วน พวก เมตตาก็จะมีพุทธคุณนะครับ มหาราชเป็นผงที่พูดถึงเรื่องอำนาจบารมี คงกระพันชาตรีปัทมัน คือพระสมเด็จเนี่ยโดยผงวิเศษเนี่ยจริงๆครบอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเมตตามหานิยมคงกระพันชาตรีนะครับแล้วก็อำนาจวาสนาเนี่ยครบหมดก็จะเนี่ยขาวๆเนี่ย ซึ่งเนื้อเนี่ยดูด้วยตาเปล่าจะยากเพราะว่าวันณะของท่านเนี่ยมาขาวอยู่แล้ว นะครับนี่นะครับแล้วก็ องค์นี้เนี่ยมีการลงรักปิดทองมาด้วยนะครับวันนี้ ไม่ว่าเราจะดูเป็นเนื้อปูนเนื้ออะไรก็ตามเนี่ยเราจะพบ ความหดเหี่ยวย่นเหมือนกันแต่ถ้าพระใดก็ตามเนี่ยมีเนื้อดินค่อนข้างเยอะเนี่ย ลักษณะที่หดเหี่ยวเนี่ยจะน้อย นะครับ
คุณครูผม
องค์นี้เนี่ยเราเชื่อว่ามีดินขาวอยู่เยอะนะครับ เป็นลักษณะเนื้อดินนะครับ
ที่เป็นเขียนสี
นี่ก็เป็นขับ กลุ่มที่เป็นแคลไซต์ขึ้นมาซึ่ง เมื่อดูลึกๆเนี่ยก็ นี่เป็นเทคนิคที่เราดูกล้องกำลังสูงครับจะเห็นได้เลยว่า ต้องถามท่านอัยการมาดูแล้วนึกนึกถึงอะไรครับ
ถึงหินอ่อนเลยพวกนี้
เหมือนเลยไหม
ใช่ครับ
นะครับจะเป็นลักษณะเหมือนพื้นหินอ่อนนี่คือธรรมชาติเวลาเราดูขยายนะครับและ นะครับเราจะเห็นรอยแยกเป็นปกติอันนี้ก็คือกลุ่มแคลไซต์ที่ขึ้นมา ต้องบอกว่าจริงๆแล้วหินอ่อนนี่ก็คือจากหินปูนนั่นแหละนะครับ ตัวแคลไซต์บางๆเนี่ยที่ขึ้นมาเคลือบเนี่ยความวาวเนี่ยเลยทำให้ เวลามองเนี่ยเราเห็นธรรมชาติตรงนี้ซึ่ง ผมจะย้ำเสมอว่าว่าเวลาดูพระสมเด็จให้ดูหลายๆกล้อง ดูตาเปล่าดูกล้อง สิบ เอ็กซ์ สามสิบ เอ็กซ์ แล้วก็ดูกล้องกำลังขยายซึ่งภาพที่เห็นเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะครับอย่างเงี้ยเราดูเงี้ยเราแห้งมากเลย แต่พอเราขยายปุ๊บเนี่ยเราเราพบสภาพหินอ่อนซึ่ง พระใหม่ๆจะไม่เจอ อันนี้อันนึงนะครับ จุดสำคัญคือว่าเราจะเจอผงทองครับในพระสมเด็จนะครับ ซึ่งมีมีอยู่ในหลายบันทึกนะครับ นี่ถ้าเป็น ที่ฝังอยู่ข้างในนะครับ ผมเลื่อน นี่นะครับ นี่ถ้าเป็นผงทองนะ เล็กมากนะครับ ซึ่งในพระสมเด็จทุกองค์นะครับแม้แต่ในบันทึกของตียมประวัติก็เขียนว่าต้องเจอแค่ว่าเจอมากหรือน้อยเท่านั้นเองครับก็ต้องหานะครับ แล้วเขาก็บอกว่าหายากด้วยในตามบันทึกนะครับ อันนี้ องค์นี้ถือว่าเป็นพระที่มวลสารละเอียดและออกไปทางเนื้อดินเนื้อขาวนะครับ เชื่อว่าการสร้างเนี่ยตั้งใจจะให้ออกมาผิวสวย ที่ดูนะครับ นี้ให้ดูทองที่อยู่ข้างในนะครับนี่ อันนี้อยู่ในเนื้อนะนี่จะเป็นผงทองเลยนะครับ
อืม
นี่ก็จะเป็นผงตะไบทองที่มีนะครับ นี่เราหาให้เจอนะครับ แล้วก็ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังของพระนี่จะชัดและนี่นี่ก็ชัดนะครับ องค์นี้นี่เจอผงทองคำเยอะนะ ซึ่งทองจริงๆก็เวลาดูเนี่ยอาจจะมีหลายประเภทนะครับ เป็นเขาเรียกว่ามีทองดอกบัวด้วยนะครับแล้วก็ทองคำนี่นะครับ นี่พอเราขยายปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นชัดเจนเลยว่า
อืม
มีอยู่ซึ่งเนี้ยเนี่ย คือจุดสำคัญ แล้วอย่างที่บอกครับทองตรงนี้มองมองตาเปล่านี่เราไม่เจอ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับอันนี้คือของที่เป็นธรรมชาติที่เห็นนะครับแล้วก็ นี่มีเยอะเนี่ยวันนี้ผมไม่ไม่ซูมนะครับนี่ก็ใช่นะครับ นะครับ นี่ก็ใช่นะครับเยอะนะครับ นะครับ องค์นี้นะครับ
เป็น
เรามีการทดสอบแม่เหล็กไปแล้วด้วยนะครับ เห็นว่าเราใช้แม่เหล็กแรงสูงเนี่ย ทดสอบนะก็พบว่า นะครับสามารถที่จะดูดได้นะครับ ก็คือมีการฝังแร่เหล็กไว้ข้างใน คราวนี้ลักษณะการตัดขอบพระองค์นี้เป็นลักษณะการตัดขอบชิดครับ นี่นะครับ จริงๆเนี่ยเราจะเห็นเส้นเนี่ยนะครับ นี่คือเส้นที่เป็นตำแหน่งกรอบกระจกนะครับ แต่ว่าตัดชิดมากนะครับ ถ้าดูองค์จริงก็จะเห็นว่า ขอบเนี่ยตัดชิดนะครับ แล้วพระสมเด็จเนี่ยนะครับ ผมจะมีหลายคลิปที่อธิบายแล้วว่าทำไมจะต้องกินพื้นที่ทางด้านซ้ายเยอะ เพราะว่ามันจะมีสัดส่วน golden ratio อยู่นะครับ นะครับ อันนี้ ซุ้มด้านขวานะครับ จะมีลักษณะตรงนี้นะครับ จะเอียงเล็กน้อยนะครับ เข้ามาอันนี้คือเป็นสัดส่วน golden ratio นะครับ แล้วก็องค์นี้พระกำแพงเราเจอนะครับ แต่เราเจอ ไม่เยอะนะครับ แล้วก็ซ่อนอยู่ใต้ผิวด้วยนะครับ ลักษณะพิเศษก็ ด้านล่างก็ยังเห็นอยู่นะครับ นะครับ การตัดขอบนะครับ เนื่องจากว่าพระเนี่ยตัดขอบชิดนะครับ เราก็จะไม่เห็นเส้นบังคับแม่พิมพ์ เห็นนะครับ หรือเห็นแต่น้อยมีอยู่เหมือนกันนะครับ แต่น้อยมาก นี่นะครับ เส้นนี้นะครับ เป็นเส้นที่พระองค์นี้นะคือใช้แม่พิมพ์หินในการกดนะครับ แม่พิมพ์หินเนี่ยเวลาแกะเนี่ยเขาจะแกะไม่ลึกแกะตื้น กดลงมาจากนั้นเนี่ยเนื้อที่เหลือที่เป็นปีกนะครับ ก็จะมีการตัดด้วยมีดหรือหลายท่านบอกว่าเป็นตอกนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วในบันทึกเนี่ย
ผม จินตนาการเองนะ
หลายบันทึกบอกว่าใช้มีดตัดเลยนะครับ
เราจะอยู่
นะครับ
ครับ
นะครับ ก็แล้วแต่นะครับ ซึ่งอันเนี้ยเห็นอยู่ที่ขอบนี้นะนี่ก็คือลักษณะของแม่พิมพ์หินบังคับ ซึ่งเราจะไม่พบในพระยุคใหม่ ยุคใหม่นี่คือพระเนี่ยเขากดแล้วเขาเคาะออกจากแม่พิมพ์เลยนะครับ ไม่มีการตัดนะครับ อันนี้เราเห็น คือทั้งพิมพ์นะครับ และลักษณะการตัดขอบ ที่เป็นการบังคับของแม่พิมพ์หินเนี่ยทำให้เรารู้ได้ว่า ลักษณะพระนะครับ เป็นพระที่สร้างในยุคที่เป็นสมเด็จพุทธาจารย์โตแล้ว นะครับ ด้านนี้ก็มีนะครับ นี่ครับ ตัดชิดแต่ก็ยังเจออยู่นะครับ เล็กๆนะเนี่ย นี่นะครับ นี่ลักษณะขอบแม่พิมพ์นะครับ ที่เป็นรอยลงมานะครับ รอยบังคับ เผื่อว่ามีลักอุดอยู่ด้วยนะครับ ทำให้เราเห็นรอยแยกของเนื้อเนี่ยน้อยนะครับ โอเคนะครับ ก็ ท่านอาจารย์ดูแล้วเป็นไงบ้างครับ
ได้ความรู้เพิ่มครับ ได้ความรู้เพิ่มจากที่ท่านเอกเอ่อท่านท่านอาจารย์ได้บรรยายให้ฟัง
ครับ
เพราะส่วนตัวก็ไม่ค่อยจะมีความรู้ทางด้านนี้เท่าไหร่ แล้วก็มีอุปกรณ์ที่ทำให้เห็นรายละเอียดชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ
ครับ อ่า นี่คือผงพิเศษนะครับ ดูยากนิดนึง เนื่องจากว่า
ที่จะทำที่จะ
เนื้อขาวนะครับ
มาถึง
ลักษณะของผงพิเศษก็คือขาวขุ่นนะครับ
เพราะว่า
ขาวขุ่น แล้วก็
จะส่ง
นี่นะครับ
เอง
เป็นธรรมชาติที่ดูยากบางทีเราดูเนี่ย ให้ดูลักษณะเหมือนกระดูกพระธาตุนะครับขาวขุ่นแล้วบางทีอาจจะดูใสเล็กๆนะครับ
ไป ดู
เนี่ยนะครับ
รูปเป็น
นี่นะครับ จุดนี้นะครับ
ที่ก็อยู่คุณแบบเป็นแบบ
ซึ่ง ละเอียดมากนะครับแล้วเราก็หาเจอนะครับ ก็
ความรู้ใน
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งพิมพ์นะครับอีกหนึ่งเนื้อแล้วนะครับ
ความเจอ
เนื้อนี้ของจริงดูขาวมากนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราลองดู Fluorescence Scan ครับ นะครับดู Fluorescence Scan เพื่อ ดูองค์ประกอบนะครับขององค์พระนะครับ ว่าเจออะไรบ้างนะครับ อันนี้ในใน Fluorescence Scan นะครับเราก็จะดูว่ามีธาตุอะไรบ้างอยู่ข้างในนะครับ แน่นอนนะครับยังไงเราก็ต้องเจอปูนเปลือกหอยนะครับกลุ่มนี้นะครับ นี่นะครับ ปูนเปลือกหอยเนี่ยครับ แคลเซียม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อกี้ซิลิคอน สามสิบสี่ นะครับ ขึ้นมาให้เห็นนะครับ
คือตอนนี้ผม
แล้วก็เหล็กก็ไม่เกิน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีดินมีโมลิบดีนัมนะครับ มีโรเดียม กลุ่มนี้เป็นธาตุประกอบดินนะครับ มีพาราเดียมครับก็
ที่เราที่การ
สวยงามครับ นะครับ ในวันนี้ต้องขอขอบคุณท่านอัยการชัยมากครับผม
ครับผมก็ขอขอบคุณอาจารย์ด้วยนะครับเพราะว่าจะได้เอาบูชาแล้วก็สวด คาถาชินบัญชร
ชิน ชินบัญชรครับ
ด้วยครับ
นะครับขอบคุณมากครับผมครับครับสวัสดีครับ
ขอบคุณ